มาแล้ววันนี้เรามาปลดล็อก skill ถาวรกันดีกว่า ไหนๆก็ต่อสู้กันมาเป็นสักระยะเวลาหนึ่งละ การปลดล็อก skill ให้มันถาวรให้มันอยู่กับเราตลอดไป มาเริ่มต้นกันตอนเข้าเกม หลังจากที่เราต่อสู้ไปได้สักพักหนึ่งนะครับ เราจะรู้ว่า skill ที่มีมาให้อยู่ทั้งหมด 5 ชุดนั้นนะ ต้องทำการปลดล็อก โดยมีค่าใช้จ่ายที่เป็น XP XP คือการต่อสู้ศัตรูนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ Unlock เนี่ยเริ่มต้นที่ 1,000 XP แต่ถ้าจะ Unlock ให้ถาวร ต้อง คูณ 5 นะครับ 5x คูณ 1,000 ก็คือ 5,000 โอ้ได้หลายรอบเลย แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปลดล็อก กาวเคาน์เตอร์ให้ดูนะครับ เอาง่ายๆก่อนเลย Unlock 750 จากที่เห็นนะครับ skill จะแบ่งออกเป็น 5 ชุด โดยชุดที่ 3 4 5 นั้น จะปลดล็อก โดยมีเงื่อนไขพิเศษคือต้องมีช่วงอายุที่แน่นอน คือไม่เกิน 29 ปี 39 ปี และ 49 ปี ถึงจะปลดล็อกได้กาวเคาน์เตอร์ 5 คูณ 750 บวกอีก 750 โอ้โห ทีนี้เรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าครับ มาเก็บ XP กันเริ่มต้นจาก 750 นี่แหละครับกาวเคาน์เตอร์ ไปฉากแรกแล้วก็สะสม XP เพื่อมาปลดล็อกกัน ส่วนการปลดล็อก skill อื่นนะครับ ที่จะใช้ XP สูงๆนั้น เป็นไปได้มากเลยครับ ที่เราจะต้องเล่น 2 ด่านเป็นอย่างต่ำ
They've blocked the entrance to the warehouse.
การฆ่าศัตรู ของเราก็จะได้ XP
Need to find another way inside.
ซึ่งแต่ละตัวก็จะมี XP แตกต่างกัน ตัวนี้ได้ 25 นะครับ ได้ 50 ตอนนี้เรามี XP อยู่ 75 สำหรับเงื่อนไขในการที่เราจะได้ XP นั้นเราต้องล้มศัตรูด้วยนะครับ ถ้าอยู่ๆศัตรูโดนสะกิดแล้วตายไม่ได้พิชิตด้วยท่า finish อย่างนี้เราจะไม่ได้คะแนนอะไรเลย เราก็จะเล่นไล่เก็บไปอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ 125 แล้ว เขาจะเก็บสะสมไปเรื่อยๆ
Fuck you doing in here, pal?
275 เป้าหมายของเราก็คือ 750 นะครับสำหรับการ unlock ครั้งแรก ส่วนการเข้าถึงหน้าปลดล็อก skill นะครับจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 3 ทางด้วยกัน นั่นคือเราตายแล้ว XP เราต้องถึงด้วยถึงจะปลดล็อกได้ หรือว่าไปที่มังกรหยกนะครับ ก็สามารถเข้า skill tree ได้เหมือนกัน หรือเล่นจบภารกิจแล้วกลับไปที่บ้านไปที่ต้นไม้เพื่อทำการปลดล็อก ตอนนี้ก็ลองไล่เก็บให้ดู พอมาถึงตรงจุดนี้จะถามว่าจำเป็นไหมต้องปลดล็อกทุก skill ก็ไม่จำเป็นนะครับ อยู่ที่ว่าเราสามารถพิชิตเกมนี้ได้ด้วยหรือเปล่า อยู่ที่ความถนัดของเรา แต่ละ skill ถ้าเราใช้บ่อยๆ มีพละกำลังสูง เราคุ้นเคยเราสามารถใช้งานได้จำ combo ต่างๆได้ ดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปลดล็อกทั้งหมด แต่สำหรับผมตอนนี้ยังไม่รู้อะไรมากนัก ขอปลดล็อกหมดเลยแล้วกันทำปลดล็อกให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาลุยกันทีเดียว 735 ข้ามเลย
Bag's on his way to you.
เหลืออีกนิดเดียว โอเค ถึงเป้าหมายเรียบร้อย 795 แล้ว เก็บต่อสักหน่อย ข้างหน้ามีมังกรหยก ที่เราสามารถไป up skill ได้ ไม่ใช่ up skill ดิ ต้องเรียกว่าปลดล็อกครับ
Not so tough after.
โอเค ถ้าเมื่อเราตายแล้ว XP เราถึง เราก็จะมาปลดล็อกกันครับ เลื่อนไปที่ตัว Ground Counter ตัวนี้ปลดล็อก 750 แล้วก็ Unlock ตอนนี้เราก็จะเหลือ XP อีก 750 คูณ 5 นั่นคือ 3,750 ที่เราจะ
Really?
ต้องเก็บมา
You want some more?
และมีข้อแม้เดียวเท่านั้นนะครับ ระหว่างการเล่น ก่อนที่การปลดล็อกจะสำเร็จเสร็จสิ้นนั้น ห้ามตาย หมายถึงว่าห้ามตายแบบ game over เลยนะครับ
I don't want to be late for the club.
นั่นหมายความว่าเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเล่นด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรแค่ด่านแรกช่วงอายุยังพอเก็บเกี่ยวได้ ก็ต้องไล่สะสมไปอย่างนี้แหละครับ ตอนนี้ 800 ละ ตัดมา 925 โอเค
Insane.
1,100 ต้องการ 1,500 จะได้ unlock อีกสัก2ขั้น ไอคนคุมแลบ
I'm only here for the work.
ไอคนคุมแลบผลิตยา 1,600 โอเค มีมังกรหยกพอดี ใครจะรับรางวัลก็รับไป ประเด็นของเราอยู่ที่ Unlock 1,600 ก็น่าจะได้2ทีครับ กด Unlock เหลือ4เหลือ3 3 7 21 3 5 15 2,250 โอเค อีก 2,250 ด้วย ก็ต้องไปสู้กันต่อ เอาละไป ตอนนี้ได้มา 580 ละโอ้ พี่อ้วนได้เยอะ780ได้มา 780 ละ โอเค ข้างหน้ามีมังกรหยก ก็ไม่ต้องตาย ก็มาปลดล็อกกันใหม่ Ground Control เหลือ 3 ครั้ง แต่เรามีแค่ 780 ก็ต้องไปสู้กับบอสให้จบ ถ้าสู้กับบอสไม่จบ ทุกอย่างที่ทำมาหาย บอกได้แค่นี้ครับ ดังนั้นบอสตัวสุดท้ายที่เราจะสู้ เราต้องพิชิตให้ได้ จัดการให้ได้ พอบอสตัวนี้จะให้ XP อยู่ที่ 1,500 พอเราได้ 1,500 แล้วเราก็กลับบ้านไปแล้วก็ไปปลดล็อกที่นู่นอีกทีหนึ่ง ส่วน skill ที่ต้องการค่า XP เยอะๆในการปลดล็อกนะครับ ที่เป็น 1,000 แล้วก็อีก 1,000 คูณ 5 นั้น วิธีเล่นเราก็ต้องเล่นสัก 2 ด่านครับ ด่านแรก Squad แล้วก็ไปด่าน The Club ในเบื้องต้นพอไปถึง The Club เราคงสู้ไม่ไหว และเราตาย ก็ให้เริ่มต้นที่ The Club นะครับ อย่าเริ่มต้นที่ Squad ด่านแรก งั้นหายให้เราเริ่มต้นที่ The Club ทำอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆที่ The Club นะครับ เราก็จะปลดล็อกได้เกือบหมดแล้ว แต่ถ้าเราย้อนกลับไปเล่นด่านหนึ่งเลย แต่เล่นซ้ำไม่หายนะ แต่แค่จะต้องเสียค่าปลดล็อกอีกนิดหน่อย
I have spent 8 long years preparing for this.
เมื่อจัดการเจ้าฆาตกรไปที่เรียบร้อยเราก็กลับมาที่บ้านครับ สังเกตต้นไม้ครับ ต้นไม้เริ่มเติบโตเหมือนวิชาความรู้ของเราเริ่มแตกฉาน <laughs> พูดเหมือนหนังจีน เรามี 1,530 ปลดล็อก เรียบร้อย อีกอัน เรียบร้อยครับ Ground Control เราก็จะเป็น skill แบบถาวรไม่หายไปไหน ส่วนตัวอื่นๆก็ทำเหมือนกันครับ วิ่งเข้าวิ่งออกอย่างนี้นะครับ ส่วนคะแนนที่สูงหน่อยก็ต้องไปด่านที่2ให้ได้ พอไปด่านที่2ได้ก็ต่อสู้ ต่อสู้เสร็จปุ๊บเล่นซ้ำที่ด่านเดิมนะครับ แนะนำว่าให้เล่นที่ด่านเดิม แล้วพบกันใหม่อีกครั้งครับ ขอบคุณครับ